ดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะไปกินข้าวช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปซื้อหมูสามชั้นมาทำหมกหมูใส่ปีกินสุดแซ่บกันที่บ้านนะจ๊ะ มาเดินชมเมืองคุณยายด้วยกันค่ะ ตามมา คุณยายสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ไปพาไปไหนมั่ง
ไปช้อปปิ้งไปกินข้าวกินอาหารกลางวัน
โอเค
ไปหาซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าเนาะ
ข้าวก่อนหรือว่าไปกิน หรือว่าไปกินข้าวก่อนหรือว่าไป
โอเค หนาวค่ะ
กินข้าวก่อนดีไหมเพราะว่าคุณยายยังไม่ได้กินอะไรเลย
ใช่โอเคสีใบไม้เริ่มเปลี่ยนแล้วทุกคน
Ja, één, één keer de gerookte zalm en één เห็ดก็อุ่น
อ่า อันนี้ของคุณยายนะคะ ก็จะเป็นเหมือนสลัด แล้วก็มีแซลมอนลมควัน แล้วก็มีขนมปังเนาะ ของแม่จะมาเป็นหมูปรุงรสนะ ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือปกติคนดัตช์เขากินกันอย่างนี้คุณยาย
อันนี้ก็คืออาหารของมัน เขาไม่กินมั่วมันบ้านเรา
<laughs>
บ้านเราตื่นขึ้นมาก็ซัดเลย
ส่วนของกีตาร์เป็นโทสตีโอ้น่ากินมากๆเลย ดูสิ
อืมอะไรอะไรอะไรไม่เคย
เต้นไม่เป็นนะดิ <laughs> กลับมาจากซื้อของแล้วนะคะ วันนี้ก็คือซื้อของเยอะมาก คุณยายล้มละลาย <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะไปเก็บเห็ดนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปเก็บเห็ดในป่านะ มันจะเป็นเหมือนถนนเส้นหนึ่งที่ริมข้างทางจะมีต้นไม้เยอะเนาะคุณยายใช่ไหม
อ่า
ใช่ เดี๋ยวเรากดว่าที่ที่คุณยายเคยมาเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้ก็คือเกิดถึงวิกฤตแล้ว เพราะว่าเขามาไถทำถนนไปเรียบร้อยแล้ว
ปลาเห็ดห้อย
ป่าเห็ดส่วนตัวของเยนิต อันนี้ก็ขับเลยมาจากที่ปกติคุณยายหานิดหน่อยนะคะ
ใช่หรือเปล่ากินได้ไหม เนี่ย
มาดูหน่อยจ้า
ได้ไหม เนี่ยมันเป็นสีแปลกๆอ่ะ
เออ นี่เลยกินได้ นี่นี่นี่เห็ดผึ้งหวาน
โอ้
เอาถือถุงจ้า
คิดตันถือถุงคุณแม่จะถ่ายคลิปนี่นี่
เนี่ยเห็นไหมเห็ดผึ้งหวาน
ว้าว สวยจัง
อร่อย เนี่ยเรา
ทำอะไรกินอร่อยที่สุดคะ
ก็แกงอะไรแกงใส่ใบผักอีต้
โอ
ู
โอ
หั่นอันเล็กด้วย
้ โอ
อืมตั้น้เจอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ คิตัน
เริ่มเดิมทีเนี่ยเห็ดฟางจะเกิด
อืม
มาเกือบจะสูญพันธุ์
<laughs> <laughs>
ยังแซ่บเลยนะ
คล้ายๆเห็ดหอมเนาะ เอ้ย มีตัวทากด้วย มีตัวทากอยู่ในเห็ด ทุกคนดูนี่ ดู ดูว่ามันยืนมอง ตลกมาก คือแบบมองแบบ อารมณ์เหมือนในหนังอะมองสิ่งแปลกประหลาด <laughs> ที่ด้าน
มีคนถูกเด็ดไปแล้ว มันหักแน่
อันนี้ยังไม่ถือว่าดอกใหญ่ใช่ไหมจ๊ะ
อร่อย
แกงเหมือนกันบอก
แกงก็ได้ดิ นึ่ง จิ้มน้ำพริกเนี่ยแซ่บ
อืม
ตำแจ่ว
เขาชื่อเห็ดอะไร
เห็ดน้ำหมากเห็ด อหย่างประมาณนี้ละมั้ง เห็ดกอตระกูลเห็ดกอเห็ดน้ำหมาก
อืม สวยสวยดอกนี้ ไหนดูดิ เดี๋ยวใหญ่กว่าหน้าตั้นอีกมั้งน่ะ ไหนดูดิ เออ
ยอดทิ้งนะ
ยา
โอ้โหหัก
โอ
ตั้งใจ
้ โหคิดตั้น ตั้นหาเห็ดเก่งมาก
อันนี้สวยอ่ะ
เออ
เก่งมากเลยค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ใช่แล้วนี่
แม่ค่ะที่กรุงเทพประเทศไทยมีเห็ดน้อยมากเลยนะ
นี่ มีดอกเล็กด้วยดูสินี่
โอ้กำลังเกิดเลย
ไหน อุ้ย
เบบี้เห็ด
น่า น่าจะเป็นแม่ลูกกันมั้ง
<laughs> เห็ดแม่ลูก
อันนี้แม่
ไหน
เนี่ยตูด
เห็ดเหมือนตูดเหรอ ไหนขอดูดิ
หนี
อีอย่างเลยเนี่ย
มีคน
เห็ดเหมือนตูด
ไล่ ทำเสียงที่พี่เป็นเสียง
ว่าบาปเก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะอยู่เด้อ
ขาว
มันโดนหญ้าทับไงเออ
หญ้าคุม มันขึ้นบ่ได้โอ
ใช่ใช่
เออได้ได้ได้
ดึงออกมาเลย ดึงออกมา
โอ๊ย โอ๊ยดึงหัว
น้อง เออไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่กับคุณยายไปดึงเอง
นี่ก็มีเห็นไหม
คิดตั้งกับคุณยายโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ <laughs> น่ารัก วันนี้ก็เก็บเห็ดได้เยอะอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องอ่า ปิดกล้องแหละเพราะว่า แบตจะหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้ายังไง กลับบ้านไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราทำอะไรกันที่บ้านนะคะแล้วเจอกันที่บ้านจ้า ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำ หมกหมูใส่ปีกินนะคะนี่คุณ อันนี้คือหัวปีนะ
ถือว่าถูก
สองหัวสิบยูโรนะจ๊ะถือว่าขายถูกแล้วนะจ๊ะ ก็ คุณยายก็จะแกงเห็ดด้วยนะอันนี้กำลังล้างเห็ด คือหมูสองแพ็คนะได้เท่านี้ก็คือหมูแพ็คหนึ่งเนี่ย ประมาณ สามจุดห้า ขีดราคา สามจุดเก้า ยูโรเนาะ
อีกนิดเดียว
อันนี้คือใบตองแช่แข็งเหรอคะคุณยาย
ไม่ต้องแช่แข็งลืมมาออกลืมมาออก
อืม ก็คือถ้าปกติแล้วอ่ะเราแช่แข็งไว้เราก็วางไว้ธรรมดา
เอาออกมาก็มันละลายเองแต่ทีนี้เราจะหมกแล้วไงเราก็ลืม
ใช่ไหม อืมก็เลย
อันนี้ เกือบสองยูโรมั้งนี่
อ๋อ
มันเนี่ย
มัดนี้เกือบสองยูโร เดี๋ยวจะเริ่มปรุงหมกแล้วนะจ๊ะ เริ่มด้วย เอ็ม เอส จี <laughs> Uncle Roger ต้อง รักสิ่งนี้ Full of flavor
โฆษณาหน่อย
ปลาร้า
ปลาร้าปลาสร้อยพะนะ
ปลาขาว ปลาขาวสร้อย
อืมกระปุกนี้สิบสี่ยูโร
ที่ตอนคอน
ซื้อมาจากแม่ค้ากุ้ง
พริกสีเขียวไปใส่เป็นลูกโดดเนาะ พริก
ยาพะนะ
เกลือหิมาลายา ใส่เกลือนิดหน่อย
อาหารอาหารไทยอาหารอีสานขาดเกลือไม่ได้นะจ๊ะไม่อร่อย
อ่า
ก็น้ำปลานิดหน่อยอย่าเพิ่งใส่เยอะเดี๋ยวเค็มอ้าวพ่อ
อ่าโอเค อาหารอีสานนี่เค็มมาก่อนทุกอย่างเนาะ
อืม
แล้วก็คุณยายก็จะใส่ถุงมือแล้วก็นวดนะคะทุกคนนวดให้มันเป็นประมาณไหนจ๊ะ
ก็ให้มันนุ่มอ่ะให้มันเข้ากันนั่นแหละ
นวดให้นุ่ม โอเค เดี๋ยวแบตจะหมดเดี๋ยวจะไปชาร์จแบตก่อน
A few moments later.
อันนี้คือแกงเห็ดที่เราไปเก็บมา เมื่อตอนกลางวันนะคะโอ้โหน่ากินมาก <laughs> น่ากินจริงๆคุณยายแกงแบบ ง่ายๆนะแกงแบบลาวๆแล้วก็นี่นะ หมกหมูใส่ปี เดี๋ยวจะชิมแกงเห็ดแล้วทุกคน อืม เห็ดอร่อยมาก เหมือนเห็ดฟาง รสชาติเหมือนเห็ดฟางที่ แน่นกว่า อร่อยค่ะ อันนี้ป่นปลาดุก หมกหมูใส่ปี สตอของโปรดคุณยาย กินจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อนบาย